สวัสดีครับ ครับ ห่างหายไปนานครับ ก็มาติดตามดู ทุเรียนที่ปลูกไว้ในบริเวณบ้านนะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงก่อนปีใหม่ นะครับ ก็อากาศหนาวมานะครับ มาได้ สี่ห้าวันแล้วนะครับ มวลอากาศหนาวจากประเทศจีนแผ่ปกคลุมมาถึงอีสานตอนบน ภาคอีสานแล้วก็ ภาคเหนือแล้วก็จะคลุมไปทั่วประเทศแล้วนะครับ ตอนนี้อยู่ที่กาฬสินธุ์ ตอนเช้า ประมาณ แปดโมงเช้านะครับ ก็อุณหภูมิอยู่ที่ สิบห้าองศาครับ ก็ เลยพาดูทุเรียนนะครับที่ปลูกไว้ในบริเวณบ้านนะครับ ก็ อุณหภูมิขนาดนี้นะครับ ต่ำกว่า สิบหก องศาเนี่ยนะครับ จะมีปัญหาในการ ปรุงอาหาร ของต้นไม้นะครับ รวมทั้งทุเรียนนะครับ ซึ่ง ที่นี่ก็ได้เตรียมการไว้ก่อนล่วงหน้านะครับ คือ เข้าหน้าหนาวก็มีการ ฉีดพ่นธาตุอาหารทางใบนะครับ เพื่อป้องกันความหนาวก็คือมี ฉีดธาตุสังกะสี รวมทั้งธาตุจำเป็นอย่างอื่นนะครับ ธาตุอาหารรองก็มี แคลเซียมโบรอน แมกนีเซียมนะครับ ที่สำคัญก็คือสังกะสีครับ ฉีดเพื่อให้เขาได้สู้ความหนาวครับ อันนี้ต้นนี้นะครับที่ให้ดูนะครับ เมื่อก่อนนะครับก็ ถ้าดูคลิปก่อนๆนะครับ ประมาณสามอาทิตย์ สามสัปดาห์ สี่สัปดาห์ที่แล้วนะครับ ที่ลงล่าสุด ก็ใบเขาจะไม่เยอะขนาดนี้ครับ อันนี้ก็แตกยอดมา แตกยอดมาเรื่อยนะครับ กำลังเลี้ยงกิ่งเลี้ยงยอด เพื่อให้เขา เลือกกิ่งเลือกยอดที่เป็นกิ่งกระโดงครับ มาแทนกำลังเลี้ยง ที่ยังไม่ตัดแต่งออก เพราะว่าต้องการให้เขา ได้เลี้ยง มีใบเลี้ยง ต้น มีเลี้ยงใบเลี้ยงรากนะครับ เสริมสร้าง เสริมสร้างราก ให้เขาเจริญเติบโตหากินได้ นะครับ เมื่อคงที่นะครับ เมื่อเขาได้ อยู่ตัวแล้วก็จะได้ตัดแต่งกิ่ง ที่ ไม่จำเป็นออกนะครับ เหลือไว้แต่กิ่งที่จะทำให้เขาเป็นทรงพุ่มนะครับ ตอนนี้เก็บไว้ก่อนนะครับ เพื่อ เหลือใบนะครับ เหลือกิ่งให้เขาได้สร้างลำต้นสร้างรากไปก่อนครับ อันนี้ที่ถ่ายคลิปครั้งก่อนครับ ตอนนี้ใบบัวบกนะครับ ที่เคยถอนออกนะครับ ก็คลุมแล้วนะครับ คลุมขึ้นมาเหมือนเดิมครับ ตอนนี้ยังไม่หนาครับ ไม่เป็นไรครับ ก็ คาดว่าคงจะไม่ถอนอีกแล้วนะครับ ก็คือจะให้ เขาอยู่ปกคลุมอยู่อย่างนี้นะครับ แล้วก็มีการเอาเศษใบไม้เศษใบหญ้า ซึ่งหมักกับปุ๋ยคอกแล้วนะครับ มา โรยทับรอบๆบริเวณโคนต้นเป็นกว้างนะครับ ประมาณสัก หนึ่งเมตรนะครับ รวมทั้งรัศมีก็เมตรครึ่งไปถึงสองเมตรนะครับ เนี่ยตัวนี้นะครับ ตัวขาดอาการขาด อาการหนาวน่าจะเริ่มมานะครับดูเป็นใบหยิก กับ ใบบิดนะครับ ก็ ใบเหลืองหน่อยนะครับ ก็พยายามพ่นแมกนีเซียมนะครับ สังกะสี แมกนีเซียมแมกนีเซียมนี่จะช่วยให้ พืชมีความเขียวนะครับ มีใบเขียว ทีนี้ก็พ่นแล้วนะครับ อาจจะยังเหลืองอยู่ แต่ว่าก็เป็นโดยสภาพ เป็นโดยลักษณะของต้นของเขานะครับ ของใบของเขา ครับ เป็นเฉพาะต้นนะครับ มาดูต้นนี้ครับเนี่ย อาทิตย์ที่แล้วใส่ปุ๋ยคอก ก็ใส่ปุ๋ยทางดินไปนะครับ ปุ๋ยเคมีสูตรสิบห้า แล้วก็มี โรย จะโรยฮิวมิกครับ ฮิวมิกผสมกับปุ๋ยสูตรสิบแปด สิบแปด แปด แปด ครับ อืม นะครับ นี่ดู เขาก็เลี้ยงลำต้นเขานะครับ มา ต้นใหญ่ขึ้นมา แล้วก็ใบกิ่งกระโดงแดงขึ้นนะครับ มีความชัดเจนว่ากิ่งนี้จะเป็นกิ่งกระโดงแล้วนะครับ สูงขึ้นไป อาทิตย์ละประมาณสัก คืบ นะครับ สักคืบสองคืบ คืบกว่าๆครับ อาทิตย์หนึ่งนะครับ ตอนนี้ก็สูงขึ้นไป เลยขึ้นไปปลายยอดเลยก็น่าจะประมาณสองเมตรนะฮะ สองเมตรกว่าแล้ว นะครับ ก็จะเลี้ยงให้เป็นทรงพุ่มไปอย่างนี้นะครับ เนี่ยกิ่งกระโดงนี้ทรงสวยขึ้นนะครับ ทรงสวยขึ้น แล้วก็กิ่งก็จะใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะครับ กิ่งกระโดงกิ่งนี้นะครับ มาแทน กิ่งกระโดงที่หักไปนะครับ พยายามใส่อินทรีย์เคมี เน้นอินทรีย์นะครับเน้นเน้นอินทรีย์นี่จะ จะทำให้ไปได้สวยครับ อาการเค็มปุ๋ยก็จะไม่มี มีก็ไม่มากครับ ที่อาทิตย์ที่แล้วใส่ปุ๋ยสูตรสิบห้าไป ประมาณครึ่งกำมือครับ เนี่ยอย่างนี้นะครับก็ก็มี อย่างนี้ก็คือใบแก่วนะครับแล้วก็เริ่มมีแสดงอาการ ใบเก่านะ ที่มีอาการซันเบิร์นแต่เดิมนะครับแล้วก็มีการขาดปุ๋ย มีการปุ๋ยเกินฮะปุ๋ยเกินแล้วก็มีอาการขาดน้ำนะครับ ก็แสดงมาเป็นอย่างนี้ครับ ก็ใบนี้ก็จะโปรยก็จะ หลุดร่วงไปครับไม่เป็นไรครับก็มีใบใหม่ขึ้นมาต้องดูใบชุดนี้ครับ เนี่ย ใบยอดชุดนี้ที่จะขึ้นมาแทนนะครับ เป็นใบที่ สังเคราะห์แสงมาแทนนะครับ อ่า ต้นนี้ที่ให้ดูเรื่อยๆนะครับก็ ดูว่าน่าจะ น่าจะเจริญเติบโตนะครับอย่างรวดเร็วนะฮะเนี่ยนะครับ เดี๋ยวก็แซงต้นมะม่วงต้นนี้แล้วครับถ้าโตขึ้นมาอีกหน่อยก็จะ ตัดกิ่งมะม่วงออกนะครับ รอให้มะม่วงเป็นลูกแล้วก็จะตัดกิ่งที่ ตัดกิ่งที่ น่าจะ มีผลต่อการพรางแสงอาการบังแสงนะครับ ใบกล้วย เนี่ยตอนนี้ลำลำต้นก็ยังตั้งตรงอยู่ไม่เป็นไรครับ ฝั่งนี้ก็มีมะนาวนะครับก็ไม่เป็นไรครับตรงบริเวณที่เขาอยู่นี้สามารถ รับแสงได้ทั้งวันนะครับเป็นช่อง องศา ที่แสงแดดสามารถ ส่องมาถึงตลอดทั้งวันนะครับ เป็นองศาที่ผ่านต้นไม้ไป ผ่าน ใบไม้ต้นอื่นนะครับ ต้นไม้อื่น ทำให้ต้นนี้ได้ต้นทุเรียนต้นนี้ได้ทุได้ได้แดดทั้งวันนะครับ ก็โอเคครับ ต้นไม้รอบข้างไม่มีผลนะครับ ไม่ค่อยมีผล อันนี้ต้น อินทผลัมนะครับกำลัง ทดลองเลี้ยงให้เขาออกจันทร์นะครับวันนี้ ช่วงนี้นะครับ ต้นนี้ที่ปลูกที่หลังก็ประมาณเดือน สองเดือนนะครับตอนนี้สองเดือนแล้วนะนะครับก็แตกใบ แตกใบอ่อนมา แตกยอดอ่อนเป็นใบมานะครับ ช่วงนี้อาจจะงักไปหน่อยนะครับ ดูต้นต่อไปครับ ต้นนี้ที่มีปัญหาปลวกกินรากนะครับปลวกกินราก หรือว่ามีเชื้อราที่ราก ก็ ใบเขา ร่วงไปแล้วก็กิ่งแห้งไป เหลือใบ กิ่งนี้นะครับสองกิ่งแล้วก็มีเหลือใบอย่างเงี้ยเหลือใบอย่างนี้มาประมาณสักสองอาทิตย์แล้วนะครับยังชะงักอยู่นะครับ ยอดก็ไม่แตก แตกขึ้นมานิดนึงมีเนี่ยแต่ว่า ยังทรงตัวนะครับ จุดที่อยู่ระหว่างแก้ไขทรงตัว จากนี้นะครับ ใบเขาที่จากเดิมเนี่ยไม่หล่นไปกว่าเดิมครับ อย่างนี้น่าจะ มีเนี่ยเป็นเป็น ปุ๋ยเกินครับปุ๋ยเกินปุ๋ยเกิน ก็ไม่เป็นไรนิดหน่อยครับ ก็เลยเอาต้น เอาต้นใหม่มาลงปลูกข้างเลยครับปลูกข้างเลยถ้าเขารอดขึ้นมา ก็ต้นใหม่นี้ก็จะ โตเคียงคู่กันไปครับ เอาต้นละร้อยบาทนะครับ สั่งมาจากทางภาคใต้ มาลงคู่กันไปเลยครับอย่างนี้นะครับ ครับ เดี๋ยวต้องเอากิ่งมัดหน่อยเอาเอาไม้มาปักหลักมัดนะครับ เพิ่งลงได้ประมาณสัก สี่ห้าวันนะ ต้นนี้ครับเป็นไงครับ เอ่อเจริญเติบโตดีนะครับอยู่ในช่วงที่ ใบ ที่แตกยอดมาแล้วก็เป็นใบแก่เต็มที่นะครับ ใบเพสลาเต็มที่เลย ครับไปใช้สังเคราะห์แสงได้เต็มที่เลยครับก็อยู่ระหว่างที่เขารอการผลัดเปลี่ยนยอด ผลัดเปลี่ยนใบอีกรอบนะครับ นะครับ ก็มีปุ่มใบขึ้นมานะครับนะครับ ครับ ก็เจริญเติบโตไปดีครับตอนนี้ก็สูงประมาณสัก ร้อยห้าสิบ ร้อยห้าสิบเซนได้แล้วครับ ต้นนี้เป็นไงครับ ที่ที่มีปัญหา น้ำท่วมขังรากแล้วก็มาแห้ง ก็ได้ตัดกิ่งปลาย กิ่งกระโดงออกนะครับตอนนี้ก็เลี้ยงให้ใบขึ้นมาแทนนะครับตอนนี้กำลังแตกยอดใบ ใบใหม่ก็จะน่าจะเป็นใบใหม่นี่เลี้ยงให้เขาเป็นใบใหญ่ขึ้นนะครับ ใบเดิมๆที่มาเนี่ยมันก็ผ่านปัญหาอะไรมามากมาย ก็ให้เขา เลี้ยงใบใหม่ ให้เป็นใบใหญ่ขึ้นครับเนี่ยหน้าทางจะเป็นใบใหญ่ขึ้นถ้าอย่างนี้นะครับถ้าใบใหม่ ยอดใหม่ที่แตกออกมานี่นะครับ มีใบ ใหญ่ขึ้นแสดงว่าเขารากหากินได้ดีแล้วก็มี นะครับ เจริญเติบโตมีอาหารเพียงพอดินที่เหมาะสมนะครับ ก็จะ ดูต่อไปครับเนี่ยแตกมานะครับ เลี้ยงใบชุด ใหม่นี้ให้เป็นใบใหญ่ขึ้นนะครับให้มันใหญ่ขึ้นขนาดนี้ นี่ใบเล็กอย่างนี้เนี่ยครับมัน ชุดก่อนนะครับคืออาหารยังไม่เพียงพอแล้วก็เขายัง ได้ดินได้ ธาตุอาหาร สภาพดิน ยังไม่เหมาะสม ได้มีการปรับปรุงแก้ไขเปลี่ยนแปลงมานะครับก็ใส่อินทรีย์เยอะๆนะครับ อินทรีย์แล้วก็ผสมเคมีบ้างนะครับ ก็ จะแตกยอดใบชุดใหม่มาแล้วก็ใบเขาจะใหญ่ขึ้นเรียกว่ามีความสมบูรณ์ มีสภาพดินที่เหมาะสมขึ้นครับ ครับ ต้นนี้ต้นนี้จะประลำก็พยายามจะให้เขาแสดงเพศนะครับพยายาม ทำให้เขาแสดงเพศ นะครับต้นนี้ที่กิ่งหักแล้วก็แห้ง อันนี้ก็แตกใบแตกยอดมาย้วยมานะครับ ให้เห็นความคืบหน้านะครับ เอ่ออันนี้ มี มีแมงมากินใบนะครับ ใบเขาก็ใหญ่ขึ้นนะครับเนี่ยแตกยอดออกมาใหม่เนี่ยใบใหญ่ขึ้น อืม ครับ ที่ผ่านการแก้ไขนะครับ ก็ดินที่พื้นก็ก็ ใบบัวบกขึ้นดีครับก็บ่งบอกถึงความ ดินสมบูรณ์ดินเหมาะสมแล้วนะครับ ไปดูต้นเล็กครับ ต้นเล็กปลูกในที่ร่มนะครับ แดดส่องไม่ถึงก็ใบก็ ยังอยู่ได้แต่ว่าก็ อยู่อาการ ใบไม่ใหญ่มากนะครับ อยู่ในช่วงที่ยังไม่แตก รอการแตกยอดนะครับ ครับ ก็ให้ดูนะครับแต่ละต้นนะครับทุเรียนที่ปลูกไว้ในบริเวณบ้าน ที่สามารถคุมปุ๋ย ควบคุมการให้ปุ๋ยการให้ ควบคุมดิน ควบคุมลมได้ด้วยครับเพราะว่าที่บ้านนี้มีกำแพง อากาศหนาวมาลมไม่แรง แต่ลมไม่แรงก็ไม่เป็นไรครับเขาได้แสงแดดเขาก็จะอุ่นขึ้น ก็ รู้สึกดูแลได้ดีกว่าที่โล่งกลางแจ้งครับเจิง จุดที่ทุ่งนานะครับมีปัญหาลมพัด เป็นทุ่งนากว้างเนี่ยลมพัดแรง ปลูกทุเรียนไว้บนคันนาก็ ต่อสู้กับลมกับความหนาวกับแสงแดด กับการขาดน้ำนะครับ ก็ อาจจะดูแลยากกว่านี้นะครับแต่ที่นี่นะครับ มีเงาเอ่อมี ต้นไม้ขึ้นมีกำแพงมีรั้วครับ ลมหนาว อากาศเย็นแต่ว่าลมไม่แรงนะครับ ครับก็ให้ดูบรรยากาศนะครับ ก็ติดตามดูทุเรียนนะครับที่ดูแลอยู่นะครับก็เติบโตไปเรื่อยๆนะครับตามระยะตาม ระยะเวลาของอายุต้นเขานะครับเนี่ยนะครับ อันนี้ต้นนี้ก็น่าจะ ไปได้ดีครับนะครับ ดินที่พื้นก็เหมาะสม ต้นไม้ ต้นใบบัวบกนะครับขึ้นมาเร็วมากปกคลุมดินไว้นะครับก็ จะเอาไว้อย่างนี้ครับไม่มีผลกระทบเท่าไหร่นะครับ บ่งบอกถึงความสมบูรณ์ของดินนะครับ กับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอลาไปก่อนครับ เราน่าจะมาอัปเดตให้ดู การเจริญเติบโตของต้นทุเรียน เรื่อยๆครับ เรียนรู้ไปด้วยกันครับ ครับ สวัสดีครับ